ทุกคนไปอัปเดต Zepeto กันยังคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Face Store เปิดใหม่แล้วนะคะทุกคน โอเค อัปเดตมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิว Face Store นะคะ นี่เลย Face Store เปิดแล้วนะคะ ไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะคลิกเข้าไปค่ะทุกคน ซึ่ง Face Store นะคะ ก็คือจะเป็นแบบขายตัวละครหรือว่าขายหน้าตัวละครนะคะ นี่ก็คือแบบมีหลากหลายหน้ามาก ไม่ว่าเราอ่ะจะอยากได้หน้าสไตล์ไหนนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่แบบนี้นะจ๊ะ โอ้โห ก็คือแบบน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ มีหลายลุคหลายสไตล์เลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปกดซื้อได้เลยจ้า โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยเราขอเลือกหน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ตัวละครสวยๆจึ้งๆแบบนี้นะคะ กดซื้อได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าพอเรากดเข้าไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะ ก็คือถ้าอยากได้ตัวละครแบบจึ้งๆแบบเนี้ย เราต้องซื้อไอเทมทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือถ้าเราจะซื้อแค่หน้าก็คือไม่ได้ ก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องซื้อพวกเมคอัพขนตาอะไรประมาณนี้ด้วย ซึ่งหนึ่งตัวพอรวมเสื้อผ้าก็โห แปดสิบเก้าเซนก็ถือว่าแพงอยู่นะคะเนี่ยทุกคน แต่สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเล่นใหม่อ่ะ เออ แล้วแบบไม่รู้ว่าจะโมหน้าตัวละครยังไงก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวละครที่เขาโมมาก็คือแบบสวยมากๆเลย อันนี้เราลองเอาแบบขนตาออกให้ดู เอาเมคอัพอะไรออกให้ดูอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะ เอ่อ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะไม่จึ้งเหมือนที่เขาแบบโมมาให้นะคะ นี่เลย แต่ว่าอันนี้เราก็สามารถไปดีไซน์ใส่เมคอัพให้น้องใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำ แนะนำเลยว่าถ้าจะซื้อนะคะ ซื้อเป็นทั้งตัวทั้งหมดก็จะคุ้มมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าฟรีจาก Zepeto ที่เขาให้มานะคะ ทุกคนก็สามารถไปกดรับได้นะคะ แต่ต้องซื้อเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นพวกเมคอัพขนตาเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เราต้องซื้อเพิ่ม แต่หน้าเขาก็จะให้ฟรีให้ฟรี เอ่อ ผู้หญิงก็จำนวนสองตัวนะ มีตัวธรรมดาแล้วก็ตัวอนิเมะแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ผู้ชายกดเข้าไปที่หมวดผู้ชายเขาก็เอ่อมีหน้าฟรีด้วยนะคะ เผื่อใครแบบเฮ้ยอยากได้นะ นี่ไงสองตัวนี้นะจ๊ะ นี่เลย แต่ว่าเหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้องไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องใหม่ ซื้อทรงผมซื้อเมคอัพนะคะ ถึงจะได้เป็นลุคนี้นะจ๊ะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่มน้องอนิเมะผู้ชาย เออ นี่ นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องไปซื้อนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิว Face Store ที่มาใหม่ใน Zepeto นะคะ ก็เป็นการแบบขายหน้าตัวละครนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ตัวละครสวยๆจึ้งๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ Face Store นะคะทุกคนซึ่งยอมรับเลยนะคะว่าศิลปินแต่ละคนทำออกมาก็คือสวยมาก สวยแล้วก็จึ้งมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปอุดหนุนได้ที่ Face Store นะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย